พิมพ์เลเซอร์มาตัดแล้วก็ฉีดน้ำหอมนะครับ น้ำหอมอะไรก็ได้ ไม่ต้องใช้น้ำหอมแพง เสร็จแล้วแช่ทิ้งไว้ ห้า นาที ชอบลายไหนก็ฉีดน้ำหอมแช่ไว้เลยนะครับ ครบ ห้า นาทีแล้วก็หยิบขึ้นมานะครับ น้ำลูบๆเนี่ย ฉีดน้ำหอม ฉีดที่มือด้วยครับ แล้วก็แปะ เอาทิชชู่ซับ แล้วก็กด สีก็ติด